สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับแชมป์300นะฮะไลฟ์สดของ 300 Garagelife Showroom วันศุกร์ครับรถแน่นเหมือนเดิมใครที่อยากได้รถมือ 2 จาก 300 Garage เพียบฮะวันนี้อัดแน่นด้วยทั้งรถด้านรถตลาดรถ new car import rare item หลายๆรุ่นมาเพียบครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะกด add ไลน์ของโชว์รูมได้ก็ดีนะ @30_garagelife นะครับรวมไปถึงจะมีในคอมเมนต์นะครับก็คือไลน์รถเข้าใหม่จะเป็น Open Chat ครับสามารถพูดคุยอะไรละเอียดไม่เราไม่ได้พูดคุยเนาะในไลน์ Open Chat ไม่ได้พูดคุยแต่เราจะคอยบอกว่ารถเข้าใหม่คันไหนแบบ real time บางทีคนสงสัยว่าเฮ้ยรถเพิ่งเข้ามาขายแล้วทำไมขายเร็วจังต้องบอกแบบนี้ครับว่าเราจะมีกลุ่มลูกค้าประจำของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มเพียบนะครับพอเราโพสต์ปุ๊บก็จะเกิดการขายอย่างรวดเร็วนะจ๊ะอ่ะวันนี้อย่าให้รีรอครับเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยทีมงานกดแชร์ให้เราด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับเข้ามาคนละแชร์แล้วกันก่อนอื่นขอพูดเรื่องนี้นิดนึงแล้วกันครับก็ร่วมเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมทหารไทย นะครับที่จะ สู้รบเป็นหน้าด่านให้กับประเทศไทยครับเป็นกำลังใจให้นะครับพี่อย่างน้อย พวกเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปร่วมรบด้วยแต่เราจะส่งกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณเพื่อนด้วยนะกันจอมพลังด้วยวันนี้ก็ได้ฟังเพื่อนผมเนี่ยพูดเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างทำอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับเขาค่อนข้างที่จะเป็นห่วงด้วยนะการดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณแทนคนไทยด้วยที่เข้าไปช่วยเหลือทหารนะครับที่เหนื่อยแล้วก็ ล้านะครับให้มีกำลังใจในการสู้รบครั้งนี้และขอให้ผ่านไปด้วยดีครับก็ฝากไปด้วยแล้วฝากไปเรื่องนึงแล้วกันเรื่องที่ อันนี้อาจจะถูกหรือผิดไม่แน่ใจไมค์ไม่ติดเหรอ เปิดไมค์บ้างไม่ได้เปิด นะฮะต้องบอกแบบนี้ครับว่าก็ ผมมีเพื่อนอยู่ในต่างมีเพื่อนคนไทยที่อยู่ในต่างแดน เราก็เหมือนกันครับถ้าวันนี้ คนจากประเทศที่เป็นปัญหากับเราอยู่เนี่ยมีปัญหากับเราแต่ตัวเขาเองไม่ได้มีปัญหาเราอย่าไปทำร้ายอะไรเขากันนะครับอย่างมองง่ายๆว่าเขาเองก็ไม่ได้อยากเป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าคนไหนที่ ทำให้เหมือนมาหาเรื่องเราหรืออะไรเงี้ยก็เป็นตามในเรื่องของปกติไปนะครับก็เป็นกำลังใจแล้วกันเรื่องนี้ละเอียดอ่อนนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันก็อยากให้ทุกฝ่ายจบลงด้วยดีแต่ถ้าสมมุติว่าเขามาลุกลานเราเราก็ไม่ยอมเพราะเขาเปิดเราก่อนนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ครับจาก300 Garagelife Showroom ครับอ่ะ เริ่มจากรถเข้าใหม่ของ300 Garage ดีกว่าครับนี่ Toyota GR Yaris RZ Performance นะครับ คันนี้เทพมากนะครับออโต้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับราคา 3,590,000 บาทเราไม่ขายเราขาย 3,490,000 บาท ซื้อเงินสดลดให้ 100,000 เหลือ 3,390,000 บาทกล้าท้าเข้าไปหาราคาในประเทศไทยทั้งหมดมาเลยครับแล้วมาซื้อที่ผมมันจบคุ้มที่สุดนะครับคันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานล้อนี่เฟี้ยวล้อเป็นดีไซน์เป็น GR ไม่พอนะครับผลิตโดย BBS เบรก GR หน้า 4 หลัง 2 นะครับคันนี้คือโฉมล่าสุดของ Toyota GR Yaris ครับ0 100 5.1 วิเท่านั้นนะครับเบาะเป็น GR ภายใน GR เกียร์ออโต้คอนโซลแม่งเหมือนแบบ สูบอารมณ์ซูเปอร์ หันมาหาตัวเป็น cockpit เหมือนเครื่องบินรบดูดิเกียร์ออโต้ paddle shift ครับคันนี้รถใหม่ป้ายแดงเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยหลังคา forged carbon แต่เราติดสติกเกอร์กันไว้นะครับกันเป็นรอยนะฮะเราติดฟิล์มกันแบบว่าไม่ให้โดนนะฮะเฉยๆไม่ได้เป็นแบบนี้นะแต่เราแค่ทำให้มันดูทำให้มันแบบปลอดภัยนะครับไม่เป็นริ้วรอยนะครับ กันชน GR Body GR เป็นรถ Hot Hatchback ที่ขับสนุกที่สุดในโลกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับเจ้ารถ Corolla GR Yaris คันนี้ครับ RZ RZ Performance ด้วยคันนี้ใครที่อยากจะได้นะฮะติดต่อมาเลยเรามีพร้อมส่งมอบเลยนะฮะไม่ต้องรอให้เสียเวลานะครับจัดไฟแนนซ์ดาว 40% นะครับราคา 3,490,000 บาทแต่ถ้าคุณมีเงินสด 3,390,000 บาทเอาไปเลยครับสำหรับรถ Toyota GR Yaris RZ คันนี้จอดที่นี่แล้วไม่ต้องรอให้เสียเวลานะครับมาเจอจ่ายจบกับ 300 Garagelife Showroom ครับที่ผมบอกตลอดครับว่าเราอ่ะมีจอดไม่เยอะ แต่เราก็เติมไม่เคยพักและเราก็ส่งไม่เคยหยุดนะครับใครที่สามารถที่จะอุดหนุนเราได้แวะไปที่ 300 Garage เลยครับเรามีรถให้คุณพร้อมส่งมอบเลยสำหรับรถเจ้า Toyota GR Yaris RZ คันนี้ในราคา 3,490,000 บาทเงินสดเหลือ 3,390,000 บาทครับสำหรับรถ New Car Import ของ 300 Garage นะฮะแล้วเรายังมีรถ Toyota Alphard และ Vellfire ด้วยนะราคาเริ่มต้นเพียง 2,990,000 บาทครับในรุ่น X นะครับแล้วก็เราขาย One Price Policy ที่เป็นตัวท็อปเลย 3,690,000 บาทเครื่องยนต์เบนซินนะฮะแล้วก็ไฮบริดซื้อเงินสดลด 100,000 เหลือ 3,590,000 บาทส่วนรถ Toyota Vellfire นะฮะเราขาย 3,990,000 บาทส่วนรถ 100,000 นะครับในเรื่องของเงินสดนะครับ 3,899,000 บาทก็ได้อะไรชุดแต่งประกันภัยนะครับค่าจด warranty ทุกอย่างให้คุณครบพร้อมฟิล์มสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านคุณครับเราขาย One Price Policy เลยแต่ถ้าคุณอยากได้รถโปรโมชั่นพิเศษกดเข้ากลุ่มครับเข้ากลุ่มนะฮะรถเข้าใหม่ของเราเราจะมีรถ Toyota Alphard จะมาเสิร์ฟให้คุณในราคาพิเศษสำหรับคนที่อยากจะได้นะฮะอาจจะไม่ได้ครบ option ครับในเรื่องของไม่มี digital mirror ไม่มีนู่นที่สามารถเอาไปใช้โดยที่ไม่ต้องซีเรียสเลยต้องมี option นี้ก็ราคาถูกไปหลายแสน
FC จากโชคชัย4ครับ
ขอบคุณครับบังซาครับ44 Factory ตอนนี้ดังแล้วแท็กแลบดังใหญ่เลยแท็กแลบเราถูกจองไปแล้วเดี๋ยวคันใหม่นะครับเป็น 4x4 สีดำตั้งจัดเต็มใครที่อยากจะได้รถ แท้ง300ที่แต่งเรียบร้อยเอาไปขับยืดหล่อได้เลยในราคาที่สมเหตุสมผลเหมือนคุณซื้อรถมาแล้วมาแต่งเองแล้วรอเสียเวลาของเราจัดแต่งให้เรียบร้อยตามสไตล์แชมป์300 Complete Car by 300 Garage X Tank Lab นะครับ นะฮะ
นี้เข้าสู่โตโยต้าได้ไหมครับ
เข้าสู่โตโยต้าได้แต่ไม่รู้ซ่อมได้ป่ะนะ พูดตรงๆนะเพราะศูนย์โตโยต้าไม่มีนำเข้ามา ต้องบอกแบบนี้นะครับเข้าศูนย์ได้เช็ครายละเอียดเบื้องต้นได้นะฮะ ไปกันต่อนะฮะ เรามีรถนี่คันหนึ่งเพิ่งลงมาสดร้อนๆ Voxy ครับ Voxy ครับ โตโยต้า Voxy ครับรถ New Car Import Toyota Voxy Hybrid SZ คันนี้ราคาเราขายมาตลอด 2,490,000 บาทวันนี้คันนี้คันเดียวครับเอาไป 2,290,000 บาทซื้อเงินสดครับเหลือ 2,090,000 บาทพอ 2,090,000 บาทพอนะฮะฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนจัดไฟแนนซ์ดาว 40% 2,190,000 บาทแต่ถ้าคุณซื้อเงินสด 2,090,000 บาทฟรีประกันภัย ฟรีค่าจดทะเบียนส่งมอบให้คุณนะฮะแล้วก็ขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาของเครื่องคันนี้มีจออะไรครบหมดเรียบร้อยแล้วออปชั่นค่อนข้างดีนะครับ Toyota Voxy ราคาถูกที่สุดในไทยครับ 2,090,000 บาทถ้าคุณมีเงินสดซื้อไปเลยครับ นะฮะ ถ้าคุณมีเงินสดซื้อไปเลยคันนี้ตอบโจทย์ครับมีเพียงคันเดียวเท่านั้นเราให้โปรโมชั่นไปเลยครับ 2,090,000 บาทเอาไปเลยราคาเงินสดจัดไฟแนนซ์ 2,190,000 บาทฟรีประกันภัยฟรีค่าโอนให้คุณครบหมดครับ นะฮะเรามีหลายคันเลยนะใครที่อยากจะได้มาเลยนะฮะ เราขายให้ในราคาพิเศษถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วกล้าการันตีครับสุดท้ายนี่ครับใครอยากได้รถ Toyota Voxy แล้วดูคลิปนี้อยู่เอาไปเลยครับ 2,190,000 บาทเฉพาะในคลิปนี้นะราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ดาว 40% ฟรีประกันภัยฟรีจัดฟรีโอนครบหมดแถมฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะฮะให้คุณไปด้วย1เซตนะฮะและขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาของเครื่อง warranty ให้คุณด้วยนะครับ 2,090,000 บาทแต่ถ้าคุณซื้อ2 ล้านเข้าไปนะ2,190,000 บาทถ้าคุณซื้อเงินสดเหลือ 2,090,000 บาทครับนะฮะเอาไปเลยนะฮะ เผื่อจะตัดคลิปอีกรอบไหมเมื่อกี้พูดผิด หรือไปตัดซอยใหม่รอบหนึ่งนะฮะอ่ะสำหรับใครที่อยากได้รถ Toyota Voxy ครับคันนี้ 2,390,000 บาทผมไม่ขายวันนี้ผมโปรโมชั่นให้เลยครับเหลือ 2,190,000 บาท ดาว 40% นะฮะฟรีประกันภัยฟรีจัดฟรีโอน warranty 5 ปี 100,000 โล warranty แบตเตอรี่ 5 ปี 100,000 โลนะครับขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ติดฟิล์มเซรามิกให้รอบคันนะครับพร้อมส่งมอบสไลด์ถึงหน้าบ้านคุณครับอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ฟรีค่าสไลด์ส่งมอบให้คุณถึงหน้าบ้านคุณเลยนะฮะถ้าคุณซื้อเงินสดผมให้ส่วนลด 100,000 บาทเหลือ 2,090,000 บาทเท่านั้นถูกที่สุดในไทยกับ New Car Import รถ Toyota Voxy ครับไฮบริดคันนี้คันเดียวเท่านั้นใครที่มาก่อนได้ก่อนนะครับ S Class 4,290,000 บาท A Class ขายแล้วนะฮะ A Class ขายแล้วอ่ะคันต่อไปคันนี้หายาก รถ rare item ที่ใครหลาย ๆ คนอยากครอบครองแต่มีเงินก็ไม่สามารถที่จะครอบครองมันได้ครับ มันคือรถ วากอนหรือ estate ที่หายากที่สุดในประเทศไทย 1 ครับ มันเป็นเครื่องยนต์ดีเซล รถออกศูนย์ไทยแลนด์นะฮะประวัติศูนย์ครบหมดนะฮะต้องบอกแบบนี้ครับว่ารถคันนี้เนี่ย ใครอยากได้เนี่ยมันไม่ใช่รถจดประกอบนะเอาคุยว่าไม่ใช่รถจดประกอบหาแค่รถจดประกอบ option นี้ยังหายากเลย คันนี้ไม่ใช่รถจดประกอบด้วย และรถไมล์เพียง 140,000 กิโลผมได้จากลูกค้ามาแบบนี้เลย มันคือ Mercedes-Benz E 2 2 0 CDI W 221 ปี 03 รถสวยนะครับ body สวยเดิมทั้งคันครับ พร้อมเลข 551 ให้ไปเลย คันนี้ผมตั้ง 739,000 บาทนะฮะ ดูในไลน์นี้ไป 699,000 บาท ดีและถูกที่สุดในตลาดครับ นะฮะ คันนี้รถสวย body สวยภายในสวยครับ ของครบนะครับ คันนี้ของครบนะฮะกุญแจ 2 ดอก ล้อ AMG ST3 ST4 นะครับล้อ AMG ST4 ครบหมดคันนี้ รถสวยจัดทรงได้นะ ถ้าคุณเอาไปจัดทรงนะหัวเฟี้ยว และราคาแข็งมากใครที่อยากจะได้รถ Mercedes-Benz CDI แวนแบบนี้ วันนี้มีเงินสดกำตังไปก็ซื้อไม่ได้นะครับ แต่ที่นี่ซื้อได้นะครับ300 กะลาดมาได้เลยครับ มีรถให้คุณส่งมอบ พร้อมขับได้เลยครับ มันคือรถ rare item ที่คุณมีเงินก็หาไม่ได้ แล้วผมเชื่อว่าราคาไม่ลงกว่านี้แล้ว เพราะ W2 210 ก็ 5-6 แสน W124 นี่ทะลุล้านเลยถ้าเป็น 220 280 หรือ 320 TE เนี่ยทะลุ8แสนล้านแสนล้านหนึ่งผมขาย 230 TE บาAMG ไป8แสนนะฮะคันนี้ ขับได้จริงประหยัดน้ำมัน 16-17 โลลิตรนะครับสำหรับ E220 CDI ใครที่อยากจะได้ด่วนนะครับ มีเพียงคันเดียวแล้วหมดแล้วไม่รู้หมดแล้วไม่รู้จะหาที่ไหน เพราะ C 200 ล่าสุดขายไปปุ๊บก็ไม่มีแล้วนะ ลูกค้าก็มาถามมีอีกไหมมีอีกไหมมันไม่ได้หาง่าย รถพวกนี้ไม่ใช่ว่าคุณมีตังค์แล้วจะซื้อได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามีตังค์แล้วโยนตุ้ม กูขายกูจะซื้อมึงซื้อป่ะบางทีไม่มีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ Mercedes-Benz E 220 CDI W211 คันนี้นะครับ อ่ะ 190e 199,000คันนี้ restore มาหมดเรียบร้อยแล้วเครื่อง 1.8 ครับ รถสวยมีทรงครับ ราคาคุ้มค่าจนคุณคุ้มค่าเฮ้ยราคาคุ้มค่าจนคุณคุ้มค่าครับนะฮะเอาไปเลยครับคันนี้สวยจัดนะครับ อะไรเนี่ย
M100อีกแล้วไปใช่
ใช่ปะเนี่ย ใช่เหรอ
ไปของเก่าอีก
น้ำเปล่า
อ๋อ
น้ำเปล่าใช่ไหม
เออ
190e สวยเลย ให้ดูภายในเด เนียนเนียน เนียนเนียน สวยๆ เนียนๆครับ สวยๆ เนียนๆคันนี้ ใสๆ ราคา 199,000 บาท คุณไปซื้อรถ 8-9 หมื่นมาทำเอง จะได้รู้จัก รู้จักว่าความเหนื่อยเป็นยังไงกี่เดือนได้ขับทำแล้วเมื่อไหร่จะได้ขับเน้นทุกค่ายเลยครับขายหมดครับ นะฮะ พีรูด699โอ้โหคันนี้แม่งไม่ไปเว้ยเฮ้ย699แม่งไม่ไปจองจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน2เจ้าแล้วอ่ะโคตรอาถรรพ์เลยอ่ะรถสวยขนาดนี้ไม่เป็นไรรอเนื้อคู่ที่มันจะมาครอบครองมาแล้วกันคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันครับคนที่ดูอยู่นะครับวันนี้คุณฟาดเงินลงมาก็ไม่มีให้คุณซื้อนะถ้าหลุดจากคันนี้ไปไม่มีแล้วราคารุ่นนี้คุณไป search ดูได้เลยแม่งขายล้านกว่าผมขาย699ผมได้ราคามาขาดทุนด้วยนะคันนี้นะครับรถเก่าหมอโดมคันนี้สวยๆเลยของแต่งครบหมดเดิมๆนะครับใครอยากได้ 699,000 บาทเท่านั้นเอาไปนะฮะ รถแท้แบบ32ด้วยโนต้าโนอาครับเริ่มต้น1,799,000นะครับ1,799,000นี่ครับสเต็ปวากอนเริ่มต้น 1,899,000 บาทครับนะฮะ ซีวิคคันนี้ขายแล้วเพื่อนเอาไปนะครับ E 320ไม่ใช่ E 4 6 3 2 0 CI เปิดประทุนรถแท้ครับ 1,690,000 บาทต่อรองมาได้ขายได้ขายเลยนะฮะขายได้ขายเลย 350Z 799,000 บาท i8 599,000 บาทมันจะขายไปเปลี่ยน 350Z ใครมี 350Z มา turn รับราคานี้ได้มันเพิ่มส่วนต่างได้นะฮะ อ่ะนี่ E 39เปิดประมูล0 บาทหรอไหม E 39นะฮะ เดี๋ยวหาไลฟ์สดประมูล0 บาทแม่งเลยดีกว่า เอาไหม เดี๋ยวหาว่ากูไม่จริงสมัยก่อนมีคนบอกว่าเอ้ยไลฟ์มีหน้ามามึงมา กูขายขาดทุนไปตั้งกี่คันตอนนั้นน่ะ ฮะ ไหน เอาไปก็เป็นภาระอีก วันไม่ทำงานหาแต่ของแต่งรถ นี่ เฮ้ยพวงมาลัยตัวใหม่ด้วยนะพวงมาลัย3ก้านด้วยปีอะไรวะเนี่ยคันนี้ ไม่ได้ดูรถเลย Exclusive ด้วยใหม่แล้วด้วย ไม่ใช่ตัว9798นะเนี่ย รถปีอะไรวะ ฮะ2001เออใช่ ปี2001ครับ ขายราคานี้ดีกว่า นี่68311 68,311 บาทขายเท่านี้ ขายราคานี้ตามสภาพเอาก็เอาไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไร นะฮะ เอาไปย่อยของขายก็ได้ตังค์แล้ว ไฟท้ายนะกูโดนคู่ละ 8,000 กูจำได้ที่กูใส่530ไปอ่ะ ของแท้ขาวแดงอันนี้มีรอยแตก นะฮะ ล้อแม็ก BM ราคา ครับขายราคา 68,311 บาทตามสภาพ รับประกันสุดสายตาพอคุณสตาร์ทเครื่องเสร็จกูหันหลังเลย นะฮะ5อะไร523ใช่ไหม523ครับ 68,311 บาท นะฮะเซริก้า399ต่อรองได้ขายได้ขายนะฮะ Z3 ล้าน49ไปล้าน29 Z3 1.9 ไป 999,000 บาทคันนี้เอารถจดครับ รถจดสีดำหลังคาแดงภายในต้องเอาไปเก็บงานอันนี้คือสารตั้งต้นที่ราคาดีที่สุดในประเทศไทยแล้ว Z3 ครับ 999,000 บาทครับ ต่อราคาไม่ต้องโทรมานะครับถ้าต่อราคาให้ไปหาเอาเอง ถ้าต่อราคาให้ไปหาซื้อเอาเองครับ นะฮะคิ้วครับ 389,000 บาทเอาไป300,000 369 369คิ้ว2นะฮะ369นะครับ CLS เอาไป7599แล้วกันคันนี้ลูกค้าว่าไง ฮะ สิ้นเดือนนี้นะ จองแล้วก็เงียบ อยู่ดีๆก็หาย มัดจำแล้วก็บอกว่า10 วันขึ้นจะมาจ่ายก็เงียบให้เวลาถึงวัน15ก็เงียบนี่ให้ถึงสิ้นเดือนแล้วเหรอ ใครอยากได้มีเงินสดมากองตู้มได้เลยนะฮะ ขิงไปขิงไปเผื่ออันนี้อยากได้ก็เอาไป นะฮะ เอาเวนซิส ผมตั้ง 659,000 บาทวันนี้เอาไป 555,515 บาทมาต่อไม่ต้องมาเสียเวลาให้ไปหาเอาเอง นะฮะ นี่ พี่อู๊ดผมครับ 339,000 บาททำช่วงล่างไป 20,000 แล้ว นะครับ มีไหนกัน เอาว่าเลสนี้อย่างฮา ลูกค้าจองมาแต่ผมบอกผิดราคาผมขอโทษครับไลฟ์ที่แล้วผมบอกผิดราคาไปวันนี้ผมขายให้ราคา แทนคำขอโทษแล้วกันจริงๆผมตั้งอยู่639ลดราคาเหลือ555แล้ววันนั้นผมพูดผิดเป็นเลข4ไปผมขอโทษวันนี้ผมขาย 511,111 บาท 51111 รวดเลย นะครับ สวิฟคันนี้ผม turn มา 201,000 กว่า มี VAT ด้วย เอาไป199,000 199,000ครับ จริงๆเราจะมี Z4 89 มี E60 โอ้มีอีกเพียบเลยรถอยู่ที่สาขา service อยู่เรามีศูนย์บริการ service ด้วยนะฮะเรามีอู่สีส่วนตัวเรามีศูนย์บริการส่วนตัวใครอยากทำรถซ่อมรถติดต่อเรามาได้เลยนะเราทำตั้งแต่รถเล็กจนถึง Ferrari Lamborghini Rolls Royce เราทำหมด Aston Martin เราทำหมดนะครับติดต่อมาได้แล้วก็สีเรามาตรฐานสีอู่โตต้าชัวร์เลยอู่ภายใต้ของเรานะครับก็คือเหมือนคุณซ่อมห้างเลยนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้จะใครจะทำสีก็ติดต่อเรามาได้นะฮะ อ่ะ ปอร์เช่คาเรล่า S คันนี้9ล้าน9ต่อรองราคาได้แต่ไม่ได้ต่อแบบบ้าคลั่งต่อที3ล้านอย่างนี้ไม่ไหวนะต้องบอกลูกค้าไว้ว่าต่อบนความเป็นจริงหลักแสนคุยได้ Carrera S Tech Art ลิ้นหน้า Tech Art Part Sport Design สี Racing Yellow เบรกเซรามิกคาร์บอนเซรามิกนะครับ นะฮะชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ คันนี้เอาไป9,990,000 บาทเบนเล่ Continental GT นะครับ12,900,000 บาทลดแสนหนึ่งเหลือ11,900,000 บาท W12 ปี19นะครับราคาต่อรองได้ขายได้ขายเลย ขายได้ขายเลยนะฮะขายได้ขายเลย นะฮะ SLK 799 MIS จาก959เหลือ899อ่ะ899อ่ะ อันนี้799 Z3219 S60 ขายแล้ว S 2000 6ล้าน5นั่น5ล้าน9นะครับพีรูด499พีรูด499ฮะ restore หมดแล้วนะครับ E46 เปิดประทุนรถจด 1,290,000 บาท นะครับ เอาผาดเครื่อง 3,500 ผมไม่เยอะหน่อยไม่ 200,000 กว่าโล ไม่ 200,000 กว่าโลขาย ผมขายดาว 150,000ที่เหลือเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อผ่อนเบ็ดเสร็จประมาณ1.9 ล้าน ราคาตลาด ประมาณ1.9 ล้านกว่าเองราคาตลาด23 24แต่นี้มาเยอะผมก็ถือว่าน้อยหน่อยรวมดอกเบี้ยหมดแล้วเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้เลยนะครับจ่าย150,000ผมจ่ายให้หมดเลย หมายความว่าค่าเปลี่ยนสัญญาผมจ่ายให้ค่าประกันภัยผมจ่ายให้แค่มาเปลี่ยนสัญญาไปขายจ่าย150,000เสร็จหมดแล้วแต่พวกค่างวดล่วงหน้าคุณต้องเป็นคนรับผิดชอบนะ ฮะ เอาไปประมาณนี้ครับรับซื้อรถยนต์มือสองไม่อั้นแล้วกันครับส่งมาเลยซื้อได้ซื้อนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะมาเยี่ยมชมโชว์รูม300 กะลาดเปิดบริการทุกวัน24ชั่วโมงเวลาดึกก็สามารถ บุ๊กได้เดี๋ยววิ่งออกมาขายถ้าคุณจะซื้อรถผมวิ่งออกมาขายก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับฝากด้วยแล้วกันเดี๋ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เราก็จะมีไลฟ์ตลอดนะครับฝากติดตามทุกช่องทางของพวกเราด้วยสำหรับวันนี้ผมแชมป์300ไปก่อนฮะ สวัสดีครับ
สไตล์300 การาจโย เรามีรถสปอร์ตและซุปเปอร์คาร์ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกมากมายจนคุณต้องลายตา และเรารับประกันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อและไม่ผิดกฎหมายและบอกเลยว่าเราการันตี